พี่มิ้งช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่มิ้งเจ้าของแบรนด์มายาทำแบรนด์นี้มาแปดปีแล้วค่ะ
อะไรคือแรงผลักดันที่เป็นจุดเริ่มต้นให้พี่มิ้งมาทำแบรนด์มายาคะ
เริ่มต้นจากการที่ตัวพี่มิ้งเองเป็นคนที่มีผิวแพ้ผิวที่เซนซิทีฟตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวพี่เองอยากออกมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายๆคน
แล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาสู่ชีวิตวันนี้พี่มิ้งคิดว่าให้คุณค่าอะไรกับพี่บ้างคะ
จุดเริ่มต้นพี่อยากจะบอกทุกคนว่าให้มองหาที่ตัวเราก่อนสิ่งแรกเราจะต้องรู้ละว่าเราอะแพ้อะไรบ้างหลังจากรู้ว่าตัวเองแพ้อะไรฉะนั้นในการค้นหาในการเลือกที่จะใช้สกินแคร์เราจะต้องอ่านรายละเอียดเราจะต้องใส่ใจตรงนี้แค่เราเลือกวิธีการใช้สกินแคร์ที่เหมาะสมกับเราที่ถูกต้องกับผิวของเราวันนี้อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่กำลังท้อไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรแล้ววันนี้มีทางใหม่ให้นะคะทุกคน
พี่มิ้งอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับใครบ้างคะ
พี่อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับผู้หญิงอีกหลายๆคนที่ยังหาจุดตัวเองไม่เจอว่าเราแพ้ค่ะแท้ที่จริงแล้วสาเหตุหลักของคำว่าแพ้ตรงนี้ค่ะมันจะไปอีกยาวๆที่จะไปสร้างปัญหาให้กับเราในอนาคตเราสามารถที่จะเริ่มต้นจากการที่ใช้จำนวนเงินในหลักร้อยแบบนี้ก็ได้วันนี้พี่อยากบอกว่าให้เราเปิดใจหาผลิตภัณฑ์อย่างเช่นของพี่มิ้งเองตัวสบู่มายาโซฟสกินแคร์ตัวนี้เกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจเกิดขึ้นมาจากปัญหาของตัวพี่เองทำให้ตัวเองรู้และเข้าใจที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของมายาโซฟสกินแคร์ตัวนี้ที่เป็นสบู่มาเพื่อแก้ไขสำหรับผิวแพ้ให้มิ้งมายาโซฟเป็นเพื่อนคู่ใจในการดูแลผิวนะคะการันตีว่าไว้วางใจได้และฝากติดตามเพจของเราเพื่อรับคำแนะนำในการดูแลผิวและแรงบันดาลใจดีๆทุกวันนะคะเพราะผิวสวยสุขภาพดีอยู่แค่เอื้อมมือของคุณเองค่ะพี่มิ้งมายา